สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นนำเครือข่ายสื่อมวลชนดูงานที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น โดยได้พาคณะไปดูงานโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น มีนายมนูญ สิทธิสรวิศวกรระดับ 10 โรงไฟฟ้าน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ โครงการโซล่าลอยน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์เป็นโรงไฟฟ้า ขนาดกำลังผลิต 20 เมกะวัตต์ ซึ่งจะให้กำลังการผลิตเท่ากับโรงไฟฟ้าเดิมอยู่ คือโรงไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์ข้อดีของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์คือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เป็นการผลิตไฟฟ้าโดยไม่มีการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ไม่มีการเผาก๊าซธรรมชาติ ไม่มีการเผาน้ำมัน ไม่มีการเผาถ่านหิน เป็นพลังงานสะอาดที่บริสุทธิ์
ครับ สวัสดีครับผมชื่อมนูญสิทธิสอนนะครับ เป็นวิศวกรระดับ 10โรงไฟฟ้าน้ำพองนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาทางคณะสื่อมวลชนนะครับ มาชมโรงไฟฟ้า solar floating นะครับ เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ อยู่ข้างหลังของนี้นะครับ ก็โรงไฟฟ้านี้ก็เป็นโครงการตามแผน PDP 2018 เป็นแผนพัฒนาระบบผลิตกำลังไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาให้มีการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานทดแทนให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งโครงการของโซล่าลอยน้ำนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนี่ก็ให้มีการเพิ่มกำลังผลิตขึ้นมาประมาณเกือบ 2,700 เมกะวัตต์ที่การไฟฟ้าผลิตเราได้โควต้ามาจะต้องไปผลิตให้ได้ตามนั้นนะครับ ในโครงการระยะยาวนะครับ อันนี้เป็นเฟสแรกนะครับ เป็นเฟสที่ 1 ของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็นโรงไฟฟ้าโซล่าลอยน้ำนะครับ ขนาดกำลังผลิต 24 เมกะวัตต์นะครับ เขาจะให้มีกำลังผลิตเท่ากับตัวโรงไฟฟ้าเดิมที่มีอยู่ ก็คือโรงไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับกำลังผลิตเดิมก็คือ 24 เมกะวัตต์ ส่วน solar floating ลอยน้ำก็ให้มีกำลังผลิต 24 เมกะวัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้โครงการนี้เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นนะครับ เมื่อเทียบกับทางเขื่อนสิรินธรเนาะนะครับ ที่นี่จะเป็นระบบไฮบริด เป็นระบบไฮบริดนะครับคำว่าไฮบริดก็คือมีแบตเตอรี่ขึ้นมาเสริมด้วยนะครับ แบตเตอรี่นี่มีขนาดกำลังผลิต 6 เมกะวัตต์ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาจะมาติดตั้งเสริมควบคู่กับ โซล่าลอยน้ำตัวนี้นะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าให้มีความต่อเนื่องในช่วงที่แสงอาทิตย์มันหมดไปนะครับ โซล่าก็จะผลิต ไฟฟ้าไม่ได้เนาะมันจะหายวุบไปชั่วขณะ ระบบแบตเตอรี่ก็จะมาช่วยเสริมเพื่อให้มีความเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องได้นะครับ ตัวนี้นี่ก็จะมีแผงอยู่ประมาณ 40,000 กว่าแผงนะครับเฟสแรกนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่นะครับประมาณ 49,000 กว่าแผงเกือบเกือบ 50,000 นะครับขาดไปนิดนึงนะครับต่อไปก็จะมีเฟสที่ 2 ต่อไปอีกนะครับก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับและนอกจากที่เขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับเราก็ยังมี ที่จะไปทำโครงการที่เขื่อน จุฬาภรณ์ด้วยนะครับเขื่อนจุฬาภรณ์แล้วก็ทุกเขื่อน ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของเรานะครับที่เขื่อนภูมิพลที่ ศรีนครินทร์อะไรต่างๆนะครับก็จะมี แผนจะกำหนดอยู่ในแผนของการผลิตไฟฟ้าของกฟผ.ของเราตามแผนที่กำหนดไว้ในแผน PDP นะครับของประเทศไทยนี้นะครับข้อดีของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็คือ มันก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะเป็นการผลิตไฟฟ้าโดยไม่มีการเผาเชื้อเพลิงประเภทฟอสซิล ไม่มีการเผาก๊าซธรรมชาติไม่มีการเผาน้ำมันไม่มีการเผาถ่านหินมันก็จะเป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ในส่วนของโซลาร์เซลล์ก็คือถ้าไม่มีแสงอาทิตย์มันก็ผลิตไฟไม่ได้แล้วก็มันยังผลิตได้น้อยอยู่เมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าประเภทฟอสซิลนะครับอย่างโรงไฟฟ้าน้ำพองที่ผมทำงานอยู่เนาะอันนั้นโรงเดียวนะมันกำลังผลิตทั้งหมด710เมกะวัตต์ถ้าเราเทียบเท่ากับ โซล่าลอยน้ำตัวนี้นะ มี24เมกะวัตต์หลายเท่าตัวเลยมันเทียบกันไม่ได้เลยแต่ตัวนี้ก็ยังจำเป็นต้องสร้างเพื่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับและก็เป็นนโยบายของภาครัฐที่เราต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวนี้ก็ดีครับเพราะว่าราคาของโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้มันก็ราคาก็ถูกลงนะครับแต่ว่าความเสถียรภาพมันขึ้นกับภูมิอากาศเนาะขึ้นกับแสงแดดนะครับแล้วก็ผลิตไฟได้น้อยอยู่นะครับนี่ก็อยากให้ทุกท่านได้มาชมนะครับอันนี้ก็มันกินพื้นที่นิดเดียวนะ